ให้สัญญาณหน่อย หน้าเลย โอ้นั้นอ่อนกว่า เข้าให้พร้อมกัน อ๋อ ฝั่งนู้นอ่อน อันนี้ไข่ถ้าจะไม่ได้แล้วนั่นเนี่ย ไม่เอาได้แต่น้ำ นี่ไว้ข้างนอกเลยนี่ไม่เอา
นี่รังเก่านะครับ โดนอะไรไม่รู้นะ
น้ำเต็ม
นี่ครับ
นี่ออก
รังนี้ทำรังโค้งนิดนึงนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว ใหญ่ไปว่ะติ๊ก โอ้เหนียวเลยโอ้มันทำตั้งแต่เดือน 5แล้วนี่
อ๋อโอ้โห
เหนียวกว่ารังอื่นน้ำค้างเดือน 5ถึงว่าดูดิเหนียวนึบเลยเห็นป่ะ
ไม่นะครับโอ้โหได้น้ำดีนะครับค้างเดือน 5นะครับ
เอ๊ น้ำชุดนี้มันจะข้นหน่อยครับโอ้เหนียวเลยใช่ละ ปิดฝาลวงไว้ไม่ยอมดูดเลย นี่คือ
โอ้มันเก็บไว้นะครับนี่
เก็บไว้มันไม่งั้นไม่ลามคอนอย่างนี้หรอก จะเต็มถังแล้วว่ะติ๊กยังไม่หมดเลยว่ะ
ได้อยู่มั้ง
ได้อยู่เนาะกดลงไปเนาะเพราะไงเราก็คั้นส่งลูกค้าอยู่แล้วนี่
ใช่
มันกากขี้ผึ้งมันเยอะอย่างเงี้ยผึ้งแก่มันจะเต็มเร็ว มันไม่เหมือนผึ้งอ่อน
น้ำเดือน 5เหนียวเหนียวข้นๆเลยนะครับสีเข้มๆอย่างนี้เลยนี่โอ้โห มันเก็บไว้มันไม่ยอมดูดไปกิน
มันสะสมไว้
โอ้ มันซ้อนหัวไปอีกหัวนึงแล้วด้วยนั่น โอ้ใช่ไหมหรือเปล่า
เต็มถัง ใช่ปะ
นี่คือบาทที่ง่ายนะครับ
หน้าเลย หน้าเลยเว้ย
หน้าพี่หน้ามาหน้ามา ลงหน่อยลงแหม
ลงหน่อยลงหน่อย
ขวาไป
โอ้ เดี๋ยวไม่ได้ยินกันคนขับจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องดัง
เราให้สัญญาณกับคนขับเครนนะ นี่เราหามุมถ่ายหน่อย โอ้นี่ยนโฉมหัวน้ำ โอ้นี่เสียดายรังนี้อ่อนนะครับ
อ่อนไปแต่ก็ต้องให้เอาแล้วนะครับ ก็จะมีอ่อนไปอยู่
เราจำเป็นต้องเอาออกให้หมดนะ
2-3 ลัง เดี๋ยวมันก็มาใหม่ครับ <laughs> มันมาทุกปีครับผมที่เนี่ย เพราะว่าถ้าเขายังมีดอกไม้นะครับผึ้งธรรมชาติของเขา เขาจะมาเราก็ไม่ได้ฆ่านะ ต้องแบ่งแล้วติ๊ก
โอ้หัวมันใหญ่นะครับต้องแบ่งนะ ไม่ครับ
สุดเอื้อมอีก มานี่ เอามา2ถังประมาทไปแทงนี้ มีขี้ผึ้งด้วยนะครับมันไม่ได้มีแต่น้ำนะครับเราต้องเผื่อพื้นที่ขี้ผึ้งด้วย เวลามันเต็มถังอะนะ แค่เดียวละถึงกว่าลังเนี่ย อ่ะ ไปหน้าเลย เอาลังหน้าเลย
หน้ามาหน้ามา
หัวใหญ่ชิบเป่งเลย ลัง
โอ้รังหน้านี่หัวใหญ่มากนะครับโอ้โหดู
หน้าอีกหน้าอีก
เฮ้ย
ใกล้แล้ว อ้อ
รังครับ เสียง
มันก็จะดังแค่ที่มันถอดนี่แหละนะ เพราะมันกลวงนี่มันจะหน้าเต็ม
ครับ
สู้ไหมครับไข่
โอ้รังนู้นก็ออกนะครับ แต่อันนี้เราให้ดูหัวน้ำของรังนี้กันก่อน
ลงซ้ายนะไข่มัน
โอ้โห นี่ครับความหนาของหัวน้ำนะครับ ท่าน
ปิ๊กมึงว่ากระเช้าไหนปะวะ
ไหว
หนักแล้วนะ ต้องเอาลงก่อนไหม
เหลืออีกกี่รัง
ก็ไม่กี่ลังแล้วนะ เหมือนจะเหมือนวันนั้นอะที่น้าขึ้นคนเดียวนั้น ล้นกระเช้าโยกเลย <laughs> เป็น100 โลนะคนด้วยรวมคนด้วยนะ ดูดิ
โอ้นี่ครับแบ่งตัดหัวน้ำนะครับ
เอาแค่นี้ก่อน หนักดูดิ เกือบหมดมือ
ความหนัก
มวลน้ำผึ้งมันไม่เหมือนน้ำนะ มันขี้ผึ้งมันอีกเหรอ เป็นล้นถังว่าได้กดถังแน่ๆเลยว่ะ หนักฟังเสียงครับ
เสียงตกลงถังแบบ
หอมฟุ้งเลย
กลิ่นหอมมากนะครับ
โอ้ อันเนี้ยถือว่าโอเคสำหรับน้ำนะครับ อย่างที่บอกตอนแรกแหละถ้าเกิดว่า ไข่แก่หน่อยก็จะเป็นน้ำ ได้กดถัง
สีเหลืองทองเลยครับ
เดี๋ยวได้ไปเอาถัง20 ลิตรนั้นมาใส่ด้วยแล้วกันนะ 23 43ต้องไปเอามาแล้วล่ะ บอกเว็บ สุดเอื้อมเลยขวาหน่อย ขวาหน้าหน่อย หน้าหน่อยหน้าหน่อย พอ ออกไปก่อน กู นะ แม่ผึ้ง อึ๊บ
นี่นะครับ
ไม่ได้แบ่งว่ะ ไม่ประมาทเอา ก้อนใหญ่เนี่ยมันตัวหล่นเลย หล่นมาหลายคนละไอ้หัวน้ำเนี่ยเอาก้อนใหญ่เกินเนี่ยถ้าเอาแบบนี้นะ เปลืองแรงด้วย
ต้องค่อยๆถอยลงนะครับ
ถอยลง
ลงทีเดียวเดี๋ยวไม่ได้เลยเดี๋ยวมันจะตกมันลื่นด้วยครับประเด็น
โอ้แม่มันลง เริ่มมีแต่ขี้ผึ้งแล้ว พอ ไฟหน้าซ้าย ได้แต่น้ำ รังเนี้ย
อ๋อ
หน้าหน่อย
ขึ้นหน้าพี่ขึ้นหน้ามา
แทงหน้าแทงหน้า แทงบูมาหน้าหน่อย พอ เอ็นลงหน่อยเอ็นลงหน่อย
กดบูมลง
กดบูมลงหน่อย มาหน้าเลย หน้าอีกหน้าอีก ไข่ไม่เท่าไหร่น้ำเยอะ
ได้แหมก็พี่มาหน้าแหม หน้ามาแหม พอ ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย พอ
ไม่ถึงต้องไปหน้า
หน้าแหมได้ก็
ไม่ได้แล้วมั้ง
ตึกแล้วเปล่า
หน้าหน่อยหน้าหน่อย ได้เห็นไหม ได้จะได้แล้ว โอเค ตักหัวน้ำ เสียดายรังนี้นะครับถึงเวลาต้องเอาแล้ว